ของไทยที่สำคัญยิ่งประการหนึ่ง เพราะฉะนั้นการดำเนินการในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการเทิดพระเกียรติกับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอีกทางหนึ่งด้วย กระผมจึงขอขอบคุณทุกท่านทุกฝ่ายที่ได้ให้การสนับสนุนในครั้งนี้จนประสบความสำเร็จด้วยดี กระผมขอให้การดำเนินงานในครั้งนี้ จงสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีและขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ให้ความร่วมมือให้งานสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการ กระผมขออำนวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขสวัสดีมีชัยในทุกเมื่อและทุกประการ บัดนี้ได้เวลา อันเป็นมงคลกระผมขอเปิดเวทีการประกวดร้องเพลงไวไวไทยลูกทุ่งของภาคใต้ณจังหวัดนครศรีธรรมราชประจำปี 2545 ณ บัดนี้ขอขอบคุณครับ